หากใครอยากร่ำรวยสมปรารถนาเป็นมหาเศรษฐี มีวาสนาดีเงินคล่องมือไม่มีวันตกต่ำ ขอให้เป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินติดต่อกันอย่างน้อย 3 ปี
เราจะมีการทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการที่จะซื้ออิฐหินปูนทรายและค่าแรงงาน เพื่อจะก่อร่างสร้างองค์พระธาตุทั้ง 9 องค์นั้นก็เจริญพรโยมท่านใดมีศรัทธาในบวรพุทธศาสนา อยากจะมาช่วยทางอาตมาและทางวัดแก่งหลวงนั้น ก็เจริญพรได้ณที่นี้ หรือว่าอาจจะทำบุญมาผ่านธนาคาร ผ่านบัญชีวัดก็เจริญพรได้
การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้หมายถึงเป็นประธานหรือกรรมการเท่านั้น เราสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยการใส่ซองเพียง 1 บาท นั่นก็ถือเป็นบุญกฐินด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นอานิสงส์ของการสร้างบุญกฐินจะทำให้ท่านมีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอ มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิเข้าถึงธรรมโดยง่าย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ง่าย เป็นคนรูปงามผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติยศน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ และได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นบุญทอดกฐินเป็นบุญประเพณีที่นิยมและสำคัญของพุทธศาสนิกชน จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาบรมธาตุเจดีย์ปิ่นมณีการ วันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ณ วัดแก่งหลวง ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยสอบถามติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098 654 4193 ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วย